มาแล้วครับขบวน 418 นะครับ วันนี้นี่เข้าจอดสถานีเมืองพลตามเวลานะครับขบวน 418 16:33 น.นะครับตามเวลา
โปรดทราบที่สถานีเมืองพลที่นี่สถานีเมืองพลผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาให้ครบนะครับที่สถานีเมืองพล เทียบชานชาลาที่2เป็นขบวนรถท้องถิ่นที่418รับส่งผู้โดยสารต้นทางหนองคายปลายทางสถานีนครราชสีมา มีต่อเดินทางกลับขบวนรถเที่ยวนี้เพื่อจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้ที่เรียบร้อยขอบคุณครับ
ผู้โดยสารลงเยอะนะครับที่เมืองพล เยอะกว่าบ้านไผ่นะครับผู้โดยสารที่เมืองพล บ้านไผ่ยังไม่เยอะเท่าเมืองพล
ขบวนรถท้องถิ่นที่418ออกจากสถานีเมืองพลรับส่งผู้โดยสารสถานี หนองมะเขือหนองบัวลายชุมทางบัวใหญ่เป็นสถานีต่อไปตามลำดับของครับ
ฝนมืดตึบกันนะครับขบวน 418 นี่วิ่งไปเจอฝนแน่นอนนะครับ หนองมะเขือนะครับหนองมะเขือแล้วก็หนองบัวลาย เจอฝนแน่นอนนะครับมืดตึบ